สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ มีคำถามนะครับว่าในกรณีของคดีอาญาเมื่อศาลพิพากษาให้ชำระค่าปรับเนี่ยขอผ่อนชำระค่าปรับเนี้ยได้หรือไม่อย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังนะ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยครับ ในกรณีของคดียาเสพติดยกตัวอย่างคดียานะอาจจะเป็นคดีฆ่าคดีข่มขืนอะไรก็แล้วแต่เลย ยกตัวอย่างคดียาเสพติด เมื่อศาลพิพากษาลงโทษจำคุกคุณ 4 ปี ยกตัวอย่างว่าโดนโทษจำคุก 4 ปี และชำระค่าปรับ 150,000 บาทนะ ศาลเขาจะสั่งมา 2 อย่างคือลงโทษจำคุกและเสียค่าปรับนะกรณีที่ว่าคุณติดคุกมาแล้ว 4 ปี อยู่ในเรือนจำมาแล้วครบ 4 ปี คุณก็จะรับหมายปล่อย แต่คุณจะต้องชำระค่าปรับจำนวน 150,000 บาทนั้นด้วยนะคุณถึงจะถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำจากราชทัณฑ์แต่ถ้าคุณไม่มีเงินชำระเนี่ยคุณจะต้องถูกผู้คุมหรือราชทัณฑ์เนี่ยนำตัวไปกักขังนะแทนค่าปรับในวันละ 500 บาท จนกว่าจะครบ 150,000 บาท ตามที่ศาลท่านพิพากษามา แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน 1 ปีนะแต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่าศาลปรับเกิน 200,000 บาท อันนี้โทษกักขังเนี่ยจะไม่เกิน 2 ปี พอเห็นภาพไหม กรณีที่ว่าศาลเนี่ยพิพากษามาว่าให้คุณเนี่ยชำระค่าปรับนะจำนวนไม่เกิน 200,000 อันนี้ราชทัณฑ์จะกักขังคุณได้ไม่เกิน 1 ปี แต่ถ้าชำระเกิน 200,000 เนี่ยคุณจะต้องถูกกักขังได้ไม่เกิน 2 ปี นี่คือข้อกฎหมายตามมาตรา 30 ของปอาญานะครับ กรณีที่ว่าคุณไม่มีเงินชำระค่าปรับ คุณก็ยื่นคำร้องขอต่อศาลขอยื่นคำร้องว่าขอผ่อนชำระค่าปรับหรือขอลดหรือขอปรับลดค่าปรับที่ศาลท่านพิพากษามา แล้วก็ยื่นต่อศาลส่วนศาลท่านจะปรับจะลดให้เพียงใด อันนี้เป็นดุลพินิจของศาลนะในกรณีที่ว่าคุณไม่มีเงินเป็นก้อนไปชำระต่อศาลนะฝากไปด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์